สิบ อันดับอนิเมะสนุกๆที่คุณนั้นไม่ควรพลาด จะมีเรื่องอะไรกันนั้นเชิญรับชมกันได้เลย ก็มากันที่อนิเมะลำดับที่หนึ่งนะครับ กับอนิเมะที่มีชื่อว่าคุยาคุไรโจเทนไซโอจิซังนะครับ หรือชื่อไทยเนี่ย เมื่อตะลุงเกิดใหม่เป็นนางมารร้ายในต่างโลก เนื้อเรื่องย่อก็จะกล่าวถึงในยุคปัจจุบันของประเทศญี่ปุ่น มีคุณลุงข้าราชการวัย ห้าสิบสอง ปีที่ชื่อเคนซาบุโร่ คอนดะบายาชิ และตอนนี้เขาก็ได้เกิดใหม่ในต่างโลก และได้ชื่อว่าเกรชโอเว่นเป็นตัวร้ายผมยาวจากเกมจีบสาวที่ลูกสาวของเขานั้นเคยเล่น เคนซาบุโร่เนี่ยรู้ตัวและสับสนเล็กน้อยจากข้อมูลเพียงเล็กน้อยที่เขาได้มาจากลูกสาวของเขา เคนซาบุโร่ได้เกิดใหม่เป็นหญิงสาวผู้สูงศักดิ์ที่หยิ่งผยอง แต่ชายชราผู้มีระเบียบวินัยกลับไม่สามารถแสดงพฤติกรรมเช่นนี้ได้ ออร่าที่สงบและใจดีของเขาเนี่ยทำให้เขาผูกมิตรกับนางเอก และทำให้เด็กนักเรียนรู้สึกผูกพันกับเขาในฐานะสุดยอดแห่งความสง่างาม ในขณะที่เขาเนี่ยพยายามดำเนินเนื้อเรื่องต่อไป เคนซาบุโร่จะต้องอาศัยประสบการณ์การทำงานหลายปีของเขา มารยาทแบบญี่ปุ่นที่สมบูรณ์แบบของเขา และคุณธรรมที่เน้นครอบครัวของเขา เพื่อปรับตัวให้เข้ากับเด็กๆคนอื่นนั่นเอง ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเนี่ยก็ติดตามกันได้เลย กับอนิเมะที่มีชื่อว่าอาคุยาคุไรโจเทนไซโอจิซัง แชงกิล่าฟอนเทียเมื่อนักล่าเกมขยะท้าสู้ในเกมเทพ ในโลกที่มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดของเทคโนโลยีในวงการเกม วี อาร์ ได้เริ่มขึ้น มาทำให้เกมแบบเก่าๆกลายเป็นเกมห่วยๆในสายตาของผู้คนอื่นๆ นักเรียนมัธยมปลายปีสอง อิซึโตเมะ คาคุโระสนใจสิ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่คนทั่วไปนั้นเรียกว่าเกมห่วยๆหรือเกมขยะ และเพื่อเคลียร์เกมเหล่านั้นทักษะการเล่นของเขาเนี่ยจึงไม่ธรรมดา และไม่มีเกมไหนเลยที่เขาจะเคลียร์ไม่ได้ เมื่อได้รับการแนะนำให้รู้จักเกมใหม่ที่ชื่อ Shangri-La Frontier เขาจึงอยากเปลี่ยนแนวในการเล่น ที่มีคะแนนเกมรีวิวเนี่ยสูงดูบ้าง และเขามีปัญหาตอนสร้างตัวที่มีสภาพเปลือยครึ่งตัวที่สวมแค่หน้ากากนก และการกระโจนเข้าสู่ฉากแอคชั่น ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเกมเมอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านเกม แต่เขาสามารถค้นพบความลับทั้งหมดที่ซ่อนไว้ในเกมนี้ได้ ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องติดตามกันได้ในอนิเมะที่มีชื่อว่า Shangri-La Frontier ลาก่อนปาร์ตี้ rank A ผมคนนี้จะอยู่กับลูกศิษย์ เป็นอนิเมะแนวแฟนตาซี เนื้อเรื่องเนี่ยจะเกิดเป็นจอมเวทแดงผู้ตัดสินใจลาออกจากปาร์ตี้ rank A เนี่ยหลังจากที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับการโดนเหยียดหยามสารพัดมาตลอดเป็นเวลา ห้า ปี เขาเนี่ยได้รับคำเชิญรวมปาร์ตี้ที่สมาชิกล้วนมีแต่สาวน้อยน่ารักจากลูกศิษย์ระหว่างที่ผจญภัยใน dungeon เขาเนี่ยก็ได้เริ่มเผยให้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของเขา ซึ่งล้วนเป็นเวทมนต์และทักษะอันเหนือความคาดหมาย เรื่องราวผจญภัยครั้งใหม่อันเพลิดเพลินและไร้เทียมทานกับปาร์ตี้สาวน้อยมือใหม่จะเป็นยังไง ติดตามกันได้ในอนิเมะที่มีชื่อว่าลาก่อนปาร์ตี้ rank A ผมคนนี้จะอยู่กับลูกศิษย์ บิฮิเนโกะโนะ Elf Girl Cat is Security and S Rank Monster ก็ผมเนี่ยเป็นเบเฮมอส monster rank S แต่ตอนนี้ถูกเอลฟ์เลี้ยงในฐานะแมวไปซะแล้ว เนื้อเรื่องจะกล่าวถึงอัศวินท่านหนึ่งที่ได้เสียชีวิตในการต่อสู้ในสงครามระหว่างเผ่ามนุษย์และเผ่าปีศาจเขาเนี่ยได้เกิดใหม่เป็นเบเฮมอสและได้ต่อสู้กันกับมังกรดินเพื่อหาทางออกมาจาก dungeon แต่สุดท้ายเนี่ยพลังเวทของตัวเองก็ได้หมดและก็ได้หมดสติไป และได้พบเจอกับอาเลียนักผจญภัยเผ่าเอลฟ์ ที่มาสำรวจดันเจี้ยนนี้พอดี และได้เก็บไปเลี้ยง และสุดท้ายเนี่ยเขาก็ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นแมว และถูกตั้งชื่อว่าทามะ เขาเนี่ยได้เข้าร่วมสำรวจดันเจี้ยนในฐานะสัตว์เลี้ยงของอาเรียและผู้คุ้มกันนั่นเอง ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก็ต้องติดตามกันได้ใน Bihineko no Elf Girl Cat is Security and S Rank Monster ก็ผมเนี่ยเป็น Behemoth Monster Rank S แต่ตอนนี้ถูกเอลฟ์เลี้ยงในฐานะแมวไปซะแล้ว อูเบลบลัดดาบข้างทวงแค้น ข่าวลือสะพัดไปทั่วดินแดน เมื่อมีผู้ถือครองดาบดำชักใบดาบแห่งความมืดออกมา ทุกคนที่ขวางทางล้วนถูกฉีกทำลายเป็นชิ้นๆ โคชินเซน เด็กหนุ่มลึกลับผู้ถือดาบดำ มีฝีมือการใช้ดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่เขาเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุการณ์นองเลือดตามข่าวลือจริงหรือไม่ เขาถูกตามล่าโดยเหล่าผู้ทรยศ นักรบทรงพลังทั้งสี่ที่เคยถูกคิดว่าพ่ายแพ้ให้กับเจ็ดวีรชน ความเข้มแข็งของนักดาบหนุ่มจะถูกทดสอบจนถึงขีดสุด และในตอนจบของการต่อสู้ ความจริงอันน่าตกตะลึงเกี่ยวกับภารกิจของโคอินเซนจะถูกเปิดเผยท่ามกลางซากศพของศัตรูของเขา มหากาพย์แฟนตาซีสุดยิ่งใหญ่ในระดับตำนาน อูเบลบลัด ดาบคลั่งทวงแค้น คลาสโนไดคิไลนะโจชิโตะเคคอนซูรุโคโตอินนัตตะ หรือชื่อไทยเนี่ย เมื่อคู่กัดตัวร้ายกลายเป็นภรรยาหวานใจ เนื้อเรื่องก็จะกล่าวถึงไซโตะโฮโจ นักเรียนมัธยมปลายที่ได้แต่งงานกับเพื่อนร่วมชั้นของเขา ที่มีชื่อว่าอากาเนะซากุระโมริ หญิงสาวผู้เป็นคู่แข่งตัวฉกาจที่สุดของเขาในโรงเรียน ทั้งสองดูเหมือนจะไม่สามารถเข้ากันได้ดีนัก แต่ชีวิตคู่ที่เพิ่งแต่งงานกันอย่างตื่นเต้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้น สำหรับใครที่อยากติดตามอนิเมะเรื่องนี้ก็ติดตามกันได้เลยนะครับ กับอนิเมะที่มีชื่อว่า คลาสโนไดคิไลนะโจชิโตะเคคอนซูรุโคโตอินนัตตะ หรือชื่อไทยเนี่ย เมื่อคู่กัดตัวร้ายกลายเป็นภรรยาหวานใจ เกิลโนอุคิทัสึโคโจเดสกะหรือชื่อไทย ถ้าสาวกิวจะเหนื่อยเบอร์นี้ขอไปขยี้บอสเองได้ไหม เรื่องราวก็จะกล่าวถึงอารีนาโคเวอร์ผู้ลงทะเบียนเป็นพนักงานต้อนรับของกิลด์นักผจญภัย โดยหวังว่ามันจะเป็นตั๋วสู่ชีวิตที่ดี แต่โชคชะตากลับทำให้งานในฝันของเธอนั้นกลายเป็นฝันร้ายที่จะต้องทำงานล่วงเวลา เมื่อเหล่านักผจญภัยติดขัดในการเคลียร์ดันเจียน เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงงานเอกสารอารีนาจึงตัดสินใจไปปราบมอนสเตอร์เอง เพื่อที่จะแก้ปัญหานี้อารีนาจึงได้ออกไปกำจัดบอสด้วยตัวของเขาเอง เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงงานเอกสารล่วงเวลาของเขา แต่ความลับในครั้งนี้จะเก็บไว้ได้นานแค่ไหน ก็ต้องติดตามกันได้ในอนิเมะที่มีชื่อว่า ถ้าสาวคิวจะเหนื่อยเบอร์นี้ ขอไปขยี้บอสเองจะได้ไหม นิฮงอิยูโคโซเอลซังขอต้อนรับสู่ประเทศญี่ปุ่นนะคุณเอลฟ์ งานอดิเรกเดียวของคาซึฮิโร่ คิตาเซะคือการนอนหลับตั้งแต่ยังเด็ก เขาจะหลับและเข้าไปอยู่ในโลกมหัศจรรย์ภายในความฝันของเขาเอง เพื่อออกผจญภัยที่น่าตื่นเต้น วันหนึ่งเขาออกผจญภัยกับสาวเอลฟ์ที่เขาได้เป็นเพื่อนด้วยในโลกแห่งความฝันของเขา แต่การผจญภัยในครั้งนี้ก็ถูกหยุดชะงักลง เมื่อพวกเขาถูกลมหายใจของมังกรเผา และได้ตื่นขึ้นมาจากความฝัน เขาก็ได้สังเกตเห็นร่างที่คุ้นเคยนอนอยู่ข้างๆ นั่นคือสาวเอลฟ์ในฝันของเขานั่นเอง และการผจญภัยของเขาจะเป็นเช่นไรต่อไปก็ต้องติดตามกันได้ในอนิเมะที่มีชื่อว่านิฮงยิยูโคโซเอลซังขอต้อนรับสู่ประเทศญี่ปุ่นนะคุณเอลฟ์ โคโนะเซไกวะ ฟุคุเซ็น ซูกิรุ ทีมแก้บั๊กในโลกเกมที่ไม่สมบูรณ์ เรื่องก็จะกล่าวถึงนิโคล่า เด็กสาวชาวบ้านที่ทำงานในโรงเตี๊ยม จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยก็ได้มีมังกรบุกเข้ามา และเธอก็ได้พบกับฮากะ นักวิชาการที่รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของเขา เขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มชนชั้นสูงที่เรียกว่าผู้แสวงหา ซึ่งก่อตั้งขึ้นเพื่อจัดการกับโรคร้ายต่างๆ ที่รบกวนโลกอันสงบสุขของเขา แต่ทั้งนี้นิโคล่าและฮากะก็ยังมีความลับที่ซ่อนอยู่ และความลับเหล่านั้นจะเปลี่ยนแปลงตามการกระทำของพวกเขานั่นเอง ส่วนใครจะติดตามการแก้บั๊กของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็ติดตามได้ในอนิเมะที่มีชื่อว่าโคโนะเซไกวะ ฟุคุเซ็น ซูกิรุ ทีมแก้บั๊กในโลกเกมที่ไม่สมบูรณ์ ฟุกุชิโกะคันไทชิ นักประเมินไร้โชคที่จริงและเทพหลุดโลก ในโลกแฟนตาซีที่อาชีพเป็นพรจากเทพตั้งแต่เกิด ฮีโร่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา แต่เกิดมาเป็นฮีโร่โดยกำเนิด แต่อาชีพนักประเมินของไอซ์ทำให้เขาเนี่ยอยู่ห่างไกลจากคำว่าฮีโร่อย่างสุดขั้ว ถูกใช้งาน ถูกทารุณ และสุดท้ายก็ถูกทอดทิ้งโดยนักผจญภัย ไอซ์เนี่ยตัดสินใจว่ามันไม่คุ้มที่จะดำเนินชีวิตต่อไปอีกแล้ว แต่โชคชะตาสำหรับไอซ์ตอนจบอาจจะกลายเป็นการเริ่มต้นใหม่ รวมถึงโอกาสครั้งใหญ่ในชีวิต ปรากฏว่าอาชีพไร้ค่าของเขาอาจจะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการก้าวเข้าสู่ฮีโร่ก็เป็นได้สำหรับใครที่อยากติดตามอนิเมะเรื่องนี้ก็ติดตามกันได้เลยในอนิเมะที่มีชื่อว่าฟุกุชิโกะคันไทชิ นักประเมินไร้โชคที่จริงและเทพหลุดโลก ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สิบ อันดับอนิเมะสนุกๆ หวังว่าจะมีเรื่องที่เพื่อนๆนั้นได้ดูกันอยู่บ้างนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็พอกันแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า